สวัสดีครับ คุณครูชวลิต ป้อมมาสา ผมนายกรวิช เลิศปิยะ ห้องม .ห้า สามเลขที่ ยี่สิบสอง ครับ วันนี้จะมาพูดเรื่องวิวัฒนาการของศาสนา ไม่ว่ายุคสมัยใดมนุษย์ต่างก็ต้องการให้ชีวิตมีความสุข ความปลอดภัย และมีชีวิตยืนยาว จะทำอะไรทุกอย่างก็เพื่อจุดหมายดังกล่าว อันเป็นที่มาของการนับถือศาสนา โดยมีวิวัฒนาการดังนี้ วิญญาณนิยม มนุษย์สมัยปฐมปฐมบรรพยังมีประสบการณ์ชีวิตน้อย ยังไม่เจริญด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จึงคิดและเชื่อไปตามความรู้ตนเอง เมื่อเห็นสิ่งต่างๆ เช่น ก้อนหินมีลักษณะแปลกๆ หรือมีสีสันพิเศษแตกต่างกว่าปกติ ก็จะคิดว่ามีสิ่งลี้ลับอยู่ภายใน จึงทำให้สิ่งนั้นๆ แปลกประหลาดไป สิ่งลี้ลับนี้เรียกว่า มนะ หรืออำนาจที่ หรืออำนาจที่ไม่มีตัวตน มีแต่ชีวิตจิตใจ มีพลังพิเศษ ที่จะบันดาลให้คุณหรือโทษแก่มนุษย์ได้ จึงเกิดการเคารพนับถือขึ้นมา ระยะนี้เรียกว่าสมัยมนะ ต่อมาจึงเกิดหมอผี ซึ่งเป็นบุคคลที่จะอัญเชิญพลังวิเศษของมนะออกมาใช้จุดใช้ตามจุดประสงค์ต่างๆ ยุคที่หมอผีมีความสำคัญ นี้เรียกว่าสมัยมายา ต่อมามนุษย์ได้พยายามทำความเข้าใจในเรื่องของมานะ ให้มากขึ้น ก็เกิดความเข้าใจว่ามานะคือก็คือวิญญาณนั่นเอง ซึ่งวิญญาณนี้สิงสถิตอยู่ในที่ทั่วไป ไม่จำเป็นต้องมีอยู่ในสิ่งแปลกประหลาดเท่านั้น อาจสิงอยู่ในตัวสัตว์ ในต้นไม้ ภูเขาและทะเลก็ได้ จึงเกิดการนับถือสัตว์ที่ตนคิดว่าน่าจะมีวิญญาณสิงสถิตอยู่เช่น นับถือจระเข้ เต่า แมว สิงโต เป็นต้น ทั้งยังนำสัตว์หรือสิ่งที่ตนเคารพมาเป็นที่เคารพของเผ่าจนกลายเป็นสัญลักษณ์ประจำเผ่าต่างๆ ชาวพื้นเมืองบางเผ่าของประเทศนิวซีแลนด์ได้แกะสลักรูปคนนั่งซ้อนกันหรือหรือที่เรียกว่ารูป รูปเคารพติกะติกิ การนำสัตว์หรือรูปแกะสลักมาเป็นสัญลักษณ์ประจำเผ่า เรียกว่ารูปเคารพประจำเผ่า ธรรมชาติเทวนิยม ต่อมามนุษย์พยายามทำความเข้าใจในเรื่องวิญญาณให้ชัดเจนยิ่งขึ้นไปอีก ก็ได้มีความเข้าใจว่าวิญญาณมีมีความศักดิ์สิทธิ์วิเศษเกินกว่าวิสัยของมนุษย์ จึงเรียกวิญญาณว่าเทวดา หรือเทพเจ้า ซึ่งเทพเจ้าเหล่านี้สิงสถิตอยู่ในธรรมชาติทั่วไป จึงเกิดการเรียกว่าพระอาทิตย์ พระจันทร์ พระวรุษ พระอัสนี และพระคงคา เช่น ในศาสนากรีกโบราณและศาสนาพราหมณ์ เป็นต้น นอกจากนี้ยังนับถือผู้ที่ตนเคารพ เช่น บิดามารดา บรรพบุรุษ พระมหากษัตริย์ และวีรบุรุษ ว่าเมื่อเมื่อตายไปแล้วจะกลายเป็นเทพเจ้าสิงสถิตอยู่ในที่ทั่วไป เช่น บ้านเรือน เป็นต้น ที่เรียกกันว่าเจ้าที่เจ้าทาง หรือผีบ้านผีเรือน เทวนิยม ในสมัยต่อมามนุษย์บางพวกเกิดความคิดว่าเทพเจ้าต่างๆ น่าจะมีฐานะสูงสูงต่ำล้นฟ้า อย่างมนุษย์ทั้งน่าจะมีเทพเจ้าสูงสุดเหนือกว่าเทพเจ้าทั้งหลาย ดุจพระราชาเป็นใหญ่กว่าปวงประชา พระองค์ทรงมีอำนาจสูงสุด เช่น ทรงสร้างโลกและสรรพสิ่ง ตลอดทั้งกำหนดชะตากรรมของมนุษย์ ดูแลความเป็นไปของโลก พวกที่มีความเชื่อดังกล่าวยังมีความคิดแตกต่างกันไปอีก บางคนมีความคิดเห็นว่าเทพเจ้าสูงสุดมีหลายองค์ เช่น ศาสนาพราหมณ์ก็เรียกว่าพหุเทวดา เอ้ย พหุเทวานิยม <laughs> บางคนมีความเห็นว่าเทพเจ้าสูงสุดมีสององค์คอยทัดทานอำนาจกัน